对抗命运轨迹，我们选择逃避，无魂融合着渐行渐近的距离。嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离。步步回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起。没什么能够取代我们奇怪一体，不抛弃，不放弃。生命中流淌着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一个刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这5年揉碎的别离，所有的哭泣，用心的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
แพ้ชนะอยู่ที่การต่อสู้เท่านั้น
เจ้าปีศาจน้อย
แพ้ไม่ได้ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้าคืออะไร เจ้ารู้ไหม
ไฟของเจ้า สู้ข้าไม่ได้หรอก
ไม่มีใครหลบวัฏจักรปีกค้างคาวได้ เสี่ยเย่ ในที่สุดเจ้าก็แพ้
เราทำได้แล้วจริงๆ
ตอนที่ 106
ตอนที่ดูดพิษกลับ กระดูกวิญญาณขาแมงมุมจะฟื้นฟูตัวเองด้วย
แม้แต่ตูกูป๋อก็ถอนพิษไม่ได้ ถ้าถังซานผู้นี้ไม่รับใช้ข้าจะเก็บไว้ไม่ได้
นาน่า องค์สังฆราช ข้าถอนพิษให้พวกเขาหมดแล้ว
ดี
แม้จะถอนพิษแล้ว ความเจ็บปวดก็ยังคงอยู่ ช่วงเวลานี้พวกเขาคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
อืม
เกิดอะไรขึ้น ในปีศาจสีม่วง สายตาของผู้อาวุโสในสนาม มองไปทางเสียวอู่ทั้งนั้นเลย หรือว่า
ขอบคุณเจ้าสำนักนี่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ไม่เป็นไรหรอก
อืม ฮะ เอ้าเฮ้ย
อ๋อ
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
ระบบไปหมด
โอ้ย
อ๋อ
เย้
ต่อไปจะดำเนินการพิธีมอบรางวัลเชิญองค์สังฆราชประทานรางวัลให้กับโรงเรียนผู้ชนะ
การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ชั้นสูงทั่วราชอาณาจักร ผู้ชนะเลิศการประลองก็คือ โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ยินดีกับพวกเจ้าและเหล่าวิญญาจารย์ผู้มีพรสวรรค์
ขอเชิญตัวแทนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ขึ้นมารับรางวัลชนะเลิศ
เสี่ยวซานรางวัลนี้ควรเป็นของเจ้า ถึงข้าเป็นหัวหน้าแต่ว่าเจ้าทุ่มเทการต่อสู้ในรอบนี้มากที่สุด ทุกคนเห็นพ้องกัน เจ้าคือจิตวิญญาณของสื่อไลเคอร์
ใช่แล้วเสี่ยวซาน
ไปเถอะพี่ซานอย่าปฏิเสธเลย
เสี่ยวซาน ไปเถอะ
ยอดเยี่ยมมาก เจ้าทำได้ดีกว่าที่ข้าคิด ถ้างั้น ยินดีร่วมสำนักวิญญาณยุทธไหม
หากไม่ทำตามนางคงปิดปากข้าทิ้งแน่นอน เกรงว่า นี่คงเป็นโอกาสสุดท้ายที่นางให้ข้า ขอบคุณความหวังดีองค์สังฆราช แต่ว่า ข้ามีแผนการใช้ชีวิตของข้าไม่อยากรับใช้ผู้ใด
เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ขอให้เจ้าประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อสักวันเจ้าอยากเข้ามาสำนักวิญญาณยุทธ
หากไม่ใช่เพราะเกรงกลัวต่ออำนาจสำนักยุทธ การปรากฏของกระดูกวิญญาณ3 ชิ้น คงเกิดลมฝนคาวเลือดแห่งการแย่งชิงแล้ว กระดูกวิญญาณ3 ชิ้นคือสิ่งที่ทุกคนพยายามด้วยกัน ทุกคนมีสิทธิ์ได้ครอบครอง
ข้าสละสิทธิ์
ข้าก็สละสิทธิ์กระดูกวิญญาณทั้ง3 ชิ้นไม่เหมาะกับข้า
ข้าเป็นวิญญาจารย์สายอาหารกระดูกพวกนี้ไม่มีส่วนเพิ่มความแข็งแกร่งให้ข้าเลยสักนิด
งั้น
ขาซ้ายไล่ตามวายุเคลื่อนไหวรวดเร็วเหมาะกับวิญญาจารย์โจมตีว่องไว ไม่ต้องถาม มันเหมาะสมกับจูชิง
ขอบคุณค่ะอาจารย์ใหญ่
ส่วนแขนขวาเปลวไฟที่ปะทุเผาไหม้ เหมาะสำหรับวิญญาจารย์ธาตุไฟสายโจมตี
เฮ้ย ยาย พ่อ
เจ้าอ้วน
อ๋อ
มันเป็นของเจ้า
อ๋อ ขอบคุณครับอาจารย์ใหญ่ อ๋อ
ส่วนกะโหลกสติปัญญารวบรวมสมาธิ
หากชิ้นสุดท้ายถูกข้าเอาไปงั้นหลงหลงจะไม่ได้อะไรเลย ข้าขอสละ
ไม่ พี่ซานมันสมควรเป็นของเจ้า เพื่อรอบชิงชนะเลิศ จะทุ่มเทมากมายจริงๆ หอแก้วเจ็ดสมบัติไม่ได้ขาดแคลนกระดูกวิญญาณพี่เก็บไว้เถอะถ้ามีมันพี่ถึงจะสมกับฉายาจิตวิญญาณของทีม
เจียวซาน เอากระดูกวิญญาณที่เจ้าเก็บไว้ให้หลงหลงเถอะ กระดูกวิญญาณนี้เหมาะสมกับนาง กระดูกนี้น่าจะเป็นประเภทอัญมณี เหมาะกับวิญญาจารย์มิติมายาและสายช่วยเหลือดังนั้นมันไม่เหมาะกับเจ้า หลงหลง กระดูกวิญญาณแขนซ้ายควบคุมมิติมายาเหมาะกับเจ้ามากกว่ากระโหลกสติปัญญารวบรวมสมาธิ
ขอบคุณค่ะพี่ซานอาจารย์ใหญ่
โอ้
ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้น
ดูท่าจะหลีกเลี่ยงหายนะแห่งสงครามเลือดไม่ได้แล้ว
อำนาจจอมยุทธภูตถังซาน
เย้
พวกเจ้าแบ่งกันเสร็จหรือยัง ในเมื่อแบ่งรางวัลกันเสร็จแล้วการประลองนี้จะได้จบอย่างราบรื่น หุยเมยเยี่ยกวง จับเด็กผู้หญิงคนนั้นซะ
วิถีกระบี่เฉินซิน
น่ารังเกียจ
องค์สังฆราชถามให้ชัดก่อนแล้วค่อยว่ากันดีไหม
เจ้าสำนักนิ่ง โปรดสำรวมด้วย หากเจ้ายังขัดขวางอีกแล้วก็ตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติคือศัตรูสำนักวิญญาณยุทธ
ช้าก่อน ข้าก็เป็นหนึ่งผู้อาวุโสของสำนัก มีสิทธิ์ที่จะรู้ความจริง องค์สังฆราชหากจะจับคนย่อมได้แต่โปรดบอกให้ชัดก่อนพระองค์มีสิทธิ์อะไรมาจับลูกศิษย์โรงเรียนข้า
เจ้าอยากรู้ไหมว่าทำไมไม่ถามลูกศิษย์ของเจ้าคนนั้นดูล่ะ หากนางเป็นเพียงนักเรียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำไมข้าต้องจับนางด้วย แต่หากนางเป็นสัตว์วิญญาณที่แปลงกายเป็นมนุษย์ข้าก็มีเหตุผลสมควรที่จะจับนาง
ว่ายังไงนะ
เสียวอู่จริงหรือเปล่า
สัตว์วิญญาณแปลงเป็นคน
ที่แท้เสียวอู่ของเราเป็น
ดอกฤดีอาวรณ์ปกคลุมลมปราณสัตว์วิญญาณของนางเอาไว้ ไม่งั้น ข้าคงมองตัวตนของนางออกตั้งแต่แรก และก็ไม่ให้นางเดินทางมาเมืองวิญญาณยุทธนะ
เสียวอู่
หากข้าเดาไม่ผิด เจ้าคือปลาที่หลุดจากแหในตอนนั้นสินะ <laughs> นึกไม่ถึงว่าจะส่งตัวเองมาที่นี่
ฮะ ข้าจะล้างแค้นให้ท่านแม่
เสี่ยวอู เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลูกพี่ใต้ไม่ต้องถามแล้วเสืออูนางไม่ใช่มนุษย์
ฮะ อุ้ย
หอ
พี่
ไม่ต้องพูดอะไร ข้าเข้าใจที่จริงข้ารู้นานแล้วว่าเจ้าไม่ใช่มนุษย์
พี่รู้นานแล้วเหรอ
ตอนที่เนตรปีศาจสีม่วงบรรลุขั้นเจียจิ้ง ข้าก็มองออกแล้ว
ท่านแม่ข้าขอโทษ
เด็กโง่ ไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้นไม่ว่าเจ้าเป็นคนหรือไม่ เจ้าก็เป็นลูกสาวที่ข้ารักที่สุด
ท่านแม่
สัตว์วิญญาณอะไรกัน ข้ารู้แค่ว่าเสี่ยวอูคือคนของสื่อไลเคอร์
เป็นเพื่อนพ้องคนสำคัญ
เสี่ยวอูไม่ต้องกลัวนะพวกเราอยู่นี่
ใช่พวกเราเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เป็นหนึ่งเดียวกัน
เสี่ยวอู พวกเราจะอยู่ข้างเจ้าตลอดไป ทุกคน
เห็นไหมเจ้าไม่ต้องกังวลแล้ว
พี่แต่ว่าพวกเรา
ยายเด็กโง่ไม่มีแต่อะไรแล้วเจ้าเป็นคนแล้วยังไงเป็นสัตว์วิญญาณแล้วยังไง ข้ารู้แค่ว่าเจ้าเป็นน้องสาวข้าและเป็นคนที่ข้ารัก
พี่
ถ้าคิดจะจับนางงั้นก็คาบศพข้าไปก่อนเถอะ
เสี่ยวกังโศกนาฏกรรมของเราครั้งเดียวก็พอแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเด็ดขาด
เออหลง ข้าอยู่ด้วยทั้งคน จะไม่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกแน่
อาจารย์
เจ็ดประหลาดเป็นหนึ่งเป็นตายร่วมกัน
เป็นตายร่วมกัน
สัญญากันซะดิบดีข้าจะสนองพวกเจ้าเอง
ตอนนึงมันสั้นนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบไปเปิดวีแชทแล้วสแกน QR code ที่นี่จะบอกพวกเจ้าเองนะ โดยเฉพาะวอลเปเปอร์ของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ ผลงานเพื่อนๆแถมยังมีฉากเด็ดๆรอเจ้ามาชมกัน
ว้าย อุ้ย ไปโลกันไปไปละ
จูชิงอันนี้นี่จูชิงอย่าเข้าใจผิดถ่ายโฆษณาน่ะถ่ายโฆษณาฮะจูชิง
กรงเล็บโลกันร้อยกรงเล็บโลกันโลกันสังหาร
ตัวอย่างตอนต่อไป
เสี่ยวกัง เพื่อสัตว์วิญญาณสมควรตายนั่นเจ้าจะเป็นศัตรูกับข้าเลยใช่ไหม คนที่ขัดขวางข้าให้หมด
วงแหวนวิญญาณ100,000 ปี
นั่นมันวงแหวนวิญญาณของท่านแม่
เท่าอย่างเราไม่ตายง่ายๆยังไม่ต้องให้เด็กอย่างพวกเจ้ามาปกป้องหรอกนะ
ไม่ประเมินตัวเองเลย
เสี่ยวอูรีบไป พี่ รับปากข้าพี่ต้องรอดนะ ท่านแม่ ครั้งนี้ให้ข้าปกป้องท่านนะ
ไม่ อย่า ไม่